EP สามสิบ จิตสู่จิต ตราบใดที่ท่านยังไม่เข้าใจพุทธะที่แท้จริง หนทางที่ท่านเดิน มันก็ยังคงเป็นหนทางที่ได้สร้างกรรมให้กับตนเองอยู่ร่ำไป ทางนี้จะพาให้ท่านต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น ถึงแม้ว่าท่านจะไม่เต็มใจก็ตามที แต่เมื่อท่านได้ประจักษ์ในความเป็นธรรมชาติที่แท้จริงแล้ว ธรรมชาตินี้ก็จะพาท่านหยุดสร้างกรรม และก็ไม่ต้องไปเกิดไปตาย ท่านอาจารย์ผู้รู้ได้ทำหน้าที่ถ่ายทอดรอยประทับจิต ซึ่งเป็นการถ่ายทอดจิตสู่จิต เป็นการถ่ายความเข้าใจ คือความเป็นจริงในธรรมชาติมาสู่ความเข้าใจในสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นจิตของฉันเอง ดังนั้นการที่ฉันมาสู่ประเทศจีน ก็ด้วยเหตุผลเพียงประการเดียว ก็คือการถ่ายทอดธรรม อันคือธรรมชาตินี้ให้แก่ผู้คนทั้งหลาย ได้สืบทอดธรรมเหล่านี้ต่อไป ก็จิตที่พูดถึงนี่เองคือพุทธะ มันมิใช่จิตที่เป็นภาวะแห่งการเคลื่อนไหวไปในปรากฏการณ์ต่างๆ แต่มันเป็นจิตที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง จิตสู่จิตก็คือความชี้ตรงถึงความเป็นธรรมชาติ สู่ความเป็นธรรมชาติของพวกท่านเอง เมื่อจิตนี้คือธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ มันจึงเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น มิได้เกี่ยวกับการถือศีล การให้ทาน หรือการเคร่งครัดในข้อวัดแบบฤาษี เป็นการทานข้าววันละมื้อ การเข้าฌาน การบำเพ็ญเหล่านี้เป็นความคลั่งไคล้ ซึ่งคุณเอาจิตของคุณเองเข้าไปยึดติดโดยความชอบ และคิดว่ามันคือสิ่งที่จะทำให้ความเป็นพุทธะเกิดขึ้นได้ ความคลั่งไคล้เหล่านี้เป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง ความเป็นภาพพจน์แห่งพุทธะให้เกิดขึ้น ตามจินตนาการของเขาที่ออกนอกเส้นทางความเป็นธรรมชาติไป เมื่อท่านได้หยุดพฤติกรรมการจินตนาการถึงพุทธะเหล่านี้ทิ้งไปเสีย แล้วหันหน้าเผชิญกับความเป็นจริง ตามที่ธรรมชาติมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว จิตอันคือการรู้แจ้งแห่งธรรมชาติเหล่านี้ ก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับจิตของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้าทั้งในอดีตและอนาคตล้วนแต่กล่าวถึงการถ่ายทอดเรื่องจิต พระพุทธองค์ไม่สอนธรรมชนิดอื่นเลย ท่านสอนแต่ความเป็นจริงตามธรรมชาติเท่านั้น และถ้าหากผู้ใดเข้าใจและเข้าถึงความเป็นจริงตามธรรมชาติเหล่านี้ได้ ถึงแม้เขาจะไม่มีความรู้อะไรเลย และไม่สามารถอ่านหนังสือออกได้ แต่ความเป็นจริงที่พวกเขาได้ตระหนักชัด ที่ทำให้เขาเป็นพุทธะที่แท้จริงได้คนหนึ่ง แต่ถ้าท่านไม่พบความเห็นแจ้ง อันคือธรรมชาติแห่งตน ไม่เห็นธรรมชาติแห่งการตื่นออกมาจากการหลับไหลมืดมิด ท่านก็จะไม่พบพระพุทธเจ้าเลย และไม่มีวันที่จะได้รู้จักความเป็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงได้เลย ต่อให้ท่านต้องปฏิบัติอย่างหนักหน่วง จนทำลายตัวเองให้เป็นผุยผงย่อยยับไปเลยก็ตาม ความเป็นพระพุทธเจ้าคือธรรมชาติ อันเป็นจิตดั้งเดิมของท่านนี้ มันเป็นธรรมชาติแห่งจิตที่ไม่ใช่จิต มันเป็นธรรมชาติแห่งจิตที่ไม่มีรูปลักษณ์ ไม่ประกอบไปด้วยเหตุและผล มันเป็นความว่างเปล่า ไร้ความหมาย แห่งความเป็นตัวตน โดยที่ไม่อาจจับต้องมันได้ หรือไม่อาจเอาความรู้สึกของเราไปจินตนาการถึงความเป็นรูปร่างลักษณะแห่งมัน มันเป็นธรรมชาติที่เป็นความว่างเปล่าของจิต ที่รู้แจ้ง ในความเป็นธรรมชาตินี้ มันจึงมิใช่เป็นจิตชนิดที่ปรุงแต่งขึ้น ในเนื้อหาแห่งความเป็นพุทธะ มันเป็นจิตที่เป็นพุทธะของมันตามธรรมชาติอยู่แล้ว นอกจากความเป็นพระพุทธเจ้า และบัณฑิตทั้งหลายที่รู้แจ้งในธรรมชาติแห่งพุทธานี้แล้ว ปุถุชนผู้มืดบอดไปด้วย ตัณหาอุปาทาน ความต้องการแห่งตน ที่เข้าไปยึดมั่น ถือมั่น เกิดเป็นสิ่งนั้นตามที่ใจตนเองปรารถนา ก็จะไม่สามารถหยั่งรู้ถึงความจริงตรงนี้ได้เลย เพราะอำนาจแห่งอวิชชาพาหลงไปในทิศทางอื่น แต่สิ่งนี้ก็เป็นธรรมชาติที่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที แห่งมันแห่งเรา รูปกายและธาตุทั้งสี่ มันเป็นเพียงการได้อยู่อาศัยกับสิ่งเหล่านี้เพียงชั่วคราว และมันก็มิได้เกี่ยวข้องอะไรกับความเป็นธรรมชาติเลย แต่ถ้าเราปราศจากมันก็มิอาจเคลื่อนไหวไปไหนได้เลย ถ้ารูปกายนี้ไม่มี จิตมันจะเคลื่อนไหวได้อย่างไร จิตอันคือธรรมชาตินี้ ชื่อว่าทำให้กายนี้เคลื่อนไหวไปได้ การเคลื่อนไหวทั้งปวงล้วนเป็นการเคลื่อนไหวแห่งจิต การเคลื่อนไหวไปจึงเป็นหน้าที่ของจิต ปราศจากการเคลื่อนไหวก็ไม่มีจิต แต่การเคลื่อนไหวไปในทางความหมายแห่งความเป็นตัวเป็นตนนั้น มิใช่เป็นการเคลื่อนไหวแห่งจิต และธรรมชาติแห่งจิต ก็มิใช่การเคลื่อนไหวไปในทางความหมายแห่งความมีอัตตาตัวตนดังกล่าว เพราะฉะนั้นแล้ว การเคลื่อนไหวไปก็คือการเคลื่อนไหวไปแบบนั้นตามธรรมชาติ จิตจึงมิใช่การเคลื่อนไหวที่เป็นตัวเป็นตน เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมชาติแห่งจิต อันคือพุทธะนี้ คือความว่างเปล่า แบบเสร็จสรรพเด็ดขาด ในความมีอิสรภาพเหนืออื่นใด มันมิใช่การเคลื่อนไหวไปในความเป็นธาตุแห่งความอยากที่ปรุงแต่ง เป็นจิตที่เป็นภาวะอัตตาตัวตนปรากฏขึ้น จิตนี้มันจึงเป็นจิตตามธรรมชาติแห่งตนที่แท้จริง มันเป็นจิตที่เป็นธรรมชาติแห่งพุทธะ มันจึงเป็นจิตและเป็นการเคลื่อนไหวไปแห่งรูปกายขันธ์ธาตุตามธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น จิตแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเปลี่ยน ไม่อยู่ ไม่ตาย ไม่ไป ไม่มา ไม่ได้มา ไม่เสียไป ไม่บริสุทธิ์ ไม่แปดเปื้อน ไม่ดี ไม่เลว ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ไม่ถูก ไม่ผิด ไม่เป็นชาย ไม่เป็นหญิง ไม่ได้มีไว้เพื่อสงฆ์หรือฆราวาส ไม่ใช่เพื่อคนแก่ คนหนุ่ม ไม่ใช่เพื่อผู้รู้ หรือเพื่อคนเขลา ไม่ใช่เพื่อผู้รู้แจ้ง หรือไม่รู้ ไม่ได้ อยู่ใต้กฎแห่งเหตุปัจจัย ไม่ได้ดิ้นรนบรรลุธรรม จิตเป็นดั่งห้วงแห่งอากาสะ ไร้รูป ไม่ได้มา ไม่ได้เสียไป ภูเขา แม่น้ำ กำแพงใด ไม่อาจกั้นขวางจิต จะรู้จักสัมผัสจิตนั้นยาก เพราะจิตไม่ใช่จิตที่เกี่ยวเนื่องกับผัสสะ คนมากมายตามหา จิต จิตอยู่ในกายของเขา ทว่าเขาเข้าไม่ถึงจิต เป็นผู้มีจิต แต่ไม่หลงอาการของจิต เป็นผู้มีกาย แต่ไม่หลงกาย เป็นผู้มีสรรพสิ่ง แต่ไม่หลงสรรพสิ่ง จิตเป็นภาชนะ ใจก็เป็นภาชนะเช่นกัน รองรับธรรมทั้งปวง มีธรรม แต่ไม่หลงธรรม จิต กาย ใจ ไม่ใช่เรา เพราะไม่ให้ความสำคัญมั่นหมาย จึงมีความพ้นอยู่เป็นธรรมดา อยู่กับสรรพสิ่งท่ามกลางอนิจจังและอนัตตา แต่ไร้ความเป็นเราและเขา สิ่งนั้นนั่นมีมาก่อน ผู้บรรลุ ผู้ไม่บรรลุ สิ่งที่บรรลุล้วนมายา จิตธรรมดาหรือจิตตสรู้ล้วนมายาเท่าเทียมกัน ด้วยทั้งคน ทั้งจิต ทั้งนิพพาน ทั้งสังสารวัฏล้วนเป็นความว่างที่เสมอเท่ากันหมด จิตโง่ จิตตรัสรู้ ก็ล้วนเป็นธรรมสมมติ ธรรมปรุงแต่ง เพราะโลกุตตรธรรม พระพุทธองค์ตรัสว่า ทั้งกายและจิตล้วนเป็นอนัตตา เธอต้องยืนอยู่บนยอดเขา แล้วลูกจะเห็นทุกมุมอย่างทะลุปลุกโปร่ง การเวียนว่ายอยู่ตีนเขา เธอเสียเวลามากี่อสงไขยแล้ว